เรื่องเมตตาผู้เล่า ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้รู้จักอัธยาศัยของบรรดาสานุศิษย์เป็นอย่างดี ท่านเคยพูดเสมอว่า คุณทองคำนี้เป็นบุคคลที่มีสติปัญญาอ่อนและวาสนาน้อย ถ้าจะอุปมาเปรียบสานุศิษย์ทั้งหลาย เหมือนเหล็กซึ่งถูกหลอมมาเป็นแท่งแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อถูกไฟเผาเนื้อเหล็กอ่อน ก็ต้องตีด้วยค้อนแปดปอนด์มันไม่เสียหายอะไร แต่คุณทองคำนี้เปรียบเหมือนเนื้อเหล็กผสมอยู่กับหินที่มันเกิดทีแรก ถ้าเราใช้ค้อนทุบก็จะแหลกละเอียดหมด ตอนที่ท่านพระอาจารย์เริ่มอาพาธได้เมตตาผู้เล่าว่า ทองคำเอ๋ย เราก็สงสารเธอไม่มีอะไรจะให้ ขอให้เธอจงจดจำไว้ อันนี้เป็นคำสั่งสำหรับคุณโดยเฉพาะครั้งสุดท้าย เมื่อเราตายไปแล้วจะไม่มีใครสั่งสอนคุณเหมือนดังเราสั่งสอน ขอให้คุณปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระอุปัชฌาย์ที่สอนครั้งแรกตั้งแต่ยังบวช คือการตั้งศรัทธาความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยอย่างแน่วแน่ ต่อจากนั้น ก็พิจารณาองค์กรรมฐานห้า คือเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ คือผมขนเล็บฟันหนัง ขอให้ยึดมั่นอย่างนี้ เพราะว่า นอกเหนือจากพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครูแล้ว ก็มีครูคนที่สองรองจากพระพุทธเจ้าคือพระอุปัชฌาย์นี้เอง พระอุปัชฌาย์จะสอนตั้งแต่สรณคมจนกระทั่งถึงพระนิพพาน ให้ตั้งศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ให้พิจารณากรรมฐานห้า คือเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ให้ยึดมั่นในหลักนี้รับรองไม่ผิด ท่านว่าอย่างนั้น นี้เป็นการสั่งสมวาสนาบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถึงไม่รู้ชาตินี้ ชาติต่อไปก็สามารถรู้ได้ ผู้เล่ามาคิดเฉลียวใจว่าเราปฏิบัติไปอย่างนี้เกิดเป็นบ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำอย่างไร ท่านบอกว่าอย่าไปนึก เป็นบ้าเป็นอะไรไม่ต้องห่วง เพราะว่าถ้าคุณไปเพ่งออกนอกคุณจะเป็นบ้า หากมีอะไรเกิดขึ้น คุณมาเพ่งในนี้ คือเกสาโลมานาขาทันตาตาโจ มันจะแก้ของมันไปเอง ท่านว่าอย่างนั้น แล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องเป็นภาวิตาพาหุลีกตา เจริญให้มาก ถ้าหากว่าบุคคลที่มีวาสนาบารมีแล้วอย่างเร็วเจ็ดวันหรือเจ็ดเดือน ต้องได้บรรลุคุณวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่ง มีพระโสดาบันเป็นต้น แต่วาสนาพอปานกลาง อบรมต่อเนื่องบ้าง ไม่ต่อเนื่องบ้าง ย่อหย่อนไป แต่ว่าไม่ท้อถอย มีความเชื่อมั่นอยู่ในคำสอนของพระอุปัชฌาย์ อย่างช้าก็สิบหกปี ท่านพระอาจารย์ว่าเป็นไปได้ทุกคนนั่นแหละ ถ้ายึดมั่นในคำสอนของอุปัชฌาย์ได้ รับรองไม่มีผิด ท่านว่างั้น เพราะมรรคผลในธรรมวิเศษนั้น เป็นของคนไทยโดยเฉพาะ ทำไมจึงว่าเป็นคนไทยโดยเฉพาะ เพราะเราได้ปฏิบัติสืบทำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นพันๆปีแล้ว ความพร้อมของคนไทยจึงมี เพราะฉะนั้น ผู้ที่ประสงค์จะได้บรรลุคุณธรรมวิเศษนั้น มีโอกาสทุกคน